สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูหุ่นชุดนี้กัน หุ่นเอื้ออาทรครับผม ปืนอะไรมีอะไรก็ใส่เข้าไปเลยครับผม นี่ อย่างตัวนี้ครับผมไทฟอนที่ก้ามปูทาลานน้ำแข็งโคโรนาครับผม สี่ปืนสี่ชนิดสี่ประเภท สี่ระยะกันเลยทีเดียว หกร้อยเมตรห้าร้อยเมตรสามร้อยห้าสิบ สามร้อยเมตรอ่าเล่นคุมระยะเลยครับนี่ <laughs> อ่ะนะอย่างเพื่อนๆบางคนเนี่ยมีปืนไม่ครบเซตใช่ไหมก็จะแบบต้องเอาปืนอันนู้นมาใส่อันนี้ได้อันนี้มาใส่อันนู้นอะไรอย่างนี้ครับผมก็เลยลองทำอันนี้ขึ้นมาดู ส่วนนี้ครับฮอกฮอร์เน็ตก้ามปูกับแมกเนต้าครับใส่โล่อันนึงด้วยอ่าดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ work ไหมไอเซตนี้นะ แล้วก็หนูผีครับหนูผีลำโพงไฟเชลเดอร์แล้วก็หนูผีเอ้ยควักเกอร์ครับผม นี่มีตัววิ่งสาวผมเลยครับผมเอากลับมาแทนเชลเบื่อเบื่อเชลก็กลับเอาหนูผีมาเล่นเป็นตัววิ่งสาวแทนเชลครับผม แล้วก็เฟนเลียใช้ไฟลำโพงแล้วก็อะตอไมเซอร์ครับมีสายแทงเฝ้าเสา แล้วก็แมงป่องครับผมสายหลอยตูดใช้ไฟน้ำแข็งแล้วก็ฮาโลครับมาดูกันนะครับส่วนไททันใช้โนเดนครับผมตอนนี้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าไอ้หุ่นปืนเอื้ออาทรอย่างเงี้ยมันจะทำงานดีหรือเปล่าจะโอเคไหมจะ โอ พี หรือเปล่า <laughs> จะกากหรือว่าจะอัจฉริยะอ่าเพราะมาคุมทุกระยะเลยไงเอาละครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันไปไปครับผมด่าน power plant ลุยจุดสัญญาณไปไปเสาไกลดีกว่าเอ๊ะอืมตายตายตายไม่มีใครเข้าเสาตึกนี้เลยแล้วครับผมต้องรีบต้องรีบครับผมเข้าเสากลางไว้ก่อนโอ้ยห้าแดกอ่ะห้าแดกโอเคผมเหยียบไปแล้วเหยียบหัวไว้เหยียบหัวไว้เฮ้ย yes เอ้าตาลิบันมาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ <laughs> easy ตัวนี้มาอีกแล้วอ๋อเจอกันอีกแล้วอ่ะไอโอ้โหปืนแตกหมดแล้วผมโอ้ยเสร็จเลยครับผมอุ้ยเสานู้นเสานู้นมันมันเยอะไงผมต้องมายันเสาบ้านไว้ก่อนดีกว่าอยู่กันเยอะทั้งสามตัวเอาให้ได้นะว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนมานี่แหละเสาบ้านเนี่ยเนาะอืมมาครับผมมาดูสิ โอ้ย เสร็จกันเสร็จกันมามามา โอ้ยมาเฮ้ยเจอเป็นเลี้ยโดดน้ำแข็งใส่เข้าไป เออโอ้โหหลอดกระโดดเพื่อนเรา อืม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  มามามา โอ้ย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  หิวเลือดหิวเลือดหิวเลือดไม่กดไม่ติดโอ้ย โอเคครับผม โดนล็อกเลย เฮ้ยหมอมาอีก อืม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  ตาย ตายไม่ตายตายไหมตายไหมหิวขึ้นมาอีกทีนึงมา yes หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้โห อี ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เฮ้ย โอ้เสาบงเสาบ้านก็ อะไรกันวันนี้ มาครับผมไทฟอนแล้วครับ มาช่วยเสาบ้านก่อนเอาไปไหนแล้ว ไหนแล้ว อ๋อโลกีแหม ก็ว่าละ ไปครับผมไปลุยกันดีกว่า เดี๋ยวเสารุ่นกัน Yes โอ้หมอมา เย้ โอเคเอาหมิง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  จึกไว้ก่อนเลยจึกไว้ก่อนเลยล็อกไว้ไอ้ลบลบติดรัดได้ ฮอกอีก โอ้ย ไปครับผมไป ปกป้องเสานี่ก่อน มาแล้วโอ้ติดติดอะไรเนี่ยโอ้ ตายตายตาย โอ้โหเฟเลียด้วย หยิบไว้ก่อนหยิบไว้ก่อนครับผม อืม ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา เจอเสร็จ ต่อไปครับผมจะลง นี่แล้วกันครับฮอกก่อน ผมต้องจัดการปลาหมึกตัวนี้ให้ได้ก่อน งั้นเพื่อนเราน่าจะเล่นลำบากนะครับผม ล็อกไว้ล็อกไว้หัวเม่งเม่งดูดจวบจวบ กระทิงกระทิงครับผม ปับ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  ล็อกไว้ล็อกไว้ได้ไหมล็อกได้โอเค อาเธอร์แล้วครับ อืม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 นี่เสร็จแซ่ ล็อกไว้ก่อนเลย เอาละครับผมต้องไปจัดการนี่ก่อน กระทิงแดง อืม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 โอเค ไปตัวอะไรเนี่ยหมอมาอีกแล้วไอ้ตัวนี้อ๋อแมงป่อง โอ้ปิงปิงแมงป่องด้วยโอ้โอ้เต็มเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลงปลาหมึก ไปช่วยไททันทีผมก่อน อ่า เฮ้ย <laughs> มามามาเลยมามา ผมต้องฮิวช่วยทุกๆคนนะครับ มาสิจ้ามาสิจ้า นะครับผมพอมีปลาหมึกหน่อยเพื่อนๆเราก็สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม เลือดขึ้นไงเลือดขึ้นได้ไงอะไรอย่างงี้ โอเคเลย อ่า เสียเลือดไม่ใช่เบา ไปกันอ่า อยู่เลือดไปครับผม ยิงเพื่อนเราเหรอตึมเขาให้ จะต้องไม่มีใครตายต่อหน้าหมอครับผม แต่ถ้าเกิดจะตายเดี๋ยวหมอหันหน้าหลบก่อน <laughs> เอ้ย มา โอ้ยเอาเธอเอาเธอฮิวไม่ทันแล้วไปละไปละบินละโอ้ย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 โดนเองโดนเองละ หมิงแล้วล่ะหมิงหายหมิงหายแล้ว โอ้โอ้ผมมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โอ้ชิต โอ้ยบินแหละครับผม ไปช่วยนี่ก่อนเลยกว่า ตัวนี้คือตัวอะไร เฮ้ย ฮาเดสเหรอฮาเดสฮาเดสฮาเดส เอาสิ มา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  อีกไหนอีกเหลืออีกสองตัว เอ๊เสาน้ำเสาน้ำครับผม นี่เลยตัวสุดท้ายแล้วนะผมเนี่ย เอ้ยมาช่วยกันหน่อยเด้เอ้ยมาช่วยกันหน่อยสิเอ้ย yes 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 หายตัวได้พอดีติดร้านแล้วว้าวว้าวว้าว มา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  หมอหมอ อืมอืมอืมฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อนนั่นไงบินไปแล้ว ว้าว ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไม่ไหวอะอาเธอร์อะมันจะไปช่วยไม่ไหวไง เดี๋ยวลองดูหน่อยจีเผื่อแบบโดนดีทีเดียวตาบินเลยผม เอาเอาได้ได้โอ้หลัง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 มาเชลเชลกลับก่อนครับผม ไม่น่ารอดนะเนี่ยถ้าเกิดแบบโดนเชลบึ้มอีกทีหนึ่งเนี่ย เลือดเจ็ดหมื่นเก้า ไม่รอดแน่ๆครับผมเดี๋ยวขอ ดูด้านราวก่อน ดูด้านราวแป๊บนึง เอาละครับผมวับเข้าไปสิ ปิ้ง เย้ <laughs> ติดลาติดลาติดลา ยิงจึกก็ให้จึกก็ให้จึกจบจบครับผมชนะไป yes อ่า โอเคได้สี่สองห้าล้านสอง โอ้ยใช้ได้เลยนะครับไปครับผมรู้จุดสัญญาณด่านเดซิตี้นะครับ เราก็จะลงหนูผีเหมือนเดิมเพราะว่าตัวเร็ววิ่งเสาของผมเลยครับผมในลงจอดครั้งนี้ ไปดีกว่า เราก็จะเข้าเสากลางเพื่อที่จะคลองเสาไว้ก่อน แน่ โอ้หาตัวแดนด้วยนะ เอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยเพื่อนมายางเพื่อนมายาง เอ้ยนานแล้วนา โอเค ลาแล้วเพื่อนไม่มาเลยอ่ะเพื่อนทำอะไรอยู่ โอ้ยโอ้หายไปเรียบร้อยเลยครับผมเพื่อนไม่มาเข้ามาเลยมาช่วยเลยสักคนอ่ะ อือหือ ตายแล้วเพื่อนเอ้ย ทำไมนายถึงไม่มาช่วยเราบ้าง ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้แฮนทอมแฮนทอมอู้เฟนเลียเอาไม่ใช่นี่โถตกใจหมด มาครับผมมาดูกัน ไปไป มาเอาเสาขวาคืนกันดีกว่าโอ้เยอะมากเลย เฟนเลียด้วยอ่ะ ฟอคอนด้วยอ่ะโอ้โห ตาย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  แล้วงี้เมื่อไหร่จะตายเนี่ยฮะ <laughs> เมื่อไหร่จะตายกันเนี่ยไปดีกว่าครับผมไม่ไหวละอ้าวโดนล็อกอีก ไปซิโอ้ย ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะนะนะ skill หมด skill หมด โอ้ย เรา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 เอาอะไรดี เอานี้ครับไทฟอน มาครับผม มาสิจ้าไทฟอนเนี่ยแหละครับ อืม อืม ค่อนข้างแรงนะเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน มีฮอกขึ้นด้วยมีฮอกขึ้นด้วย มาครับผมมา ปิงหมดแล้วปิงหมดแล้ว ใช้ทุกปืนเลยครับผม โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วหืม ว้าวว้าว เสร็จเขา อือหือมา ใช้เฟเลียครับ ไปกันดีกว่า นานะ นานะไปละเอากันเลยครับ เราก็จะมาเอาเสาสิจ้าเห็นไหมว่าเสาเรานำแล้ว อ่าอ่า อ่า yes <laughs> ไปครับผมได้ยังเนี่ยโอเค โอ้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 เสานู้นเสานู้นจะเสียเสานู้นจะเสีย ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ มายังมายัง ลงให้หมึกเลยแล้วกันปึ้ง มา มามา โอเคฟอลคอนนะครับ โอเคเราช่วยเพื่อนได้แล้วอ้าไอ้มือโอ้โอ้โอ้ อ่าฮิวฮิวเข้าไปปืชนี่ ใช้ได้ใช้ได้เพื่อนเราก็ เลือดเด้งครับผม ครับอีกทีหนึ่ง จบ <laughs> โอ้ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลยเนี่ยมัวแต่ยุ่งอยู่ในเสาขวาเสากลางนะนะ ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย อ่ะยังพอได้ครับผมโอ้โหขนาดไม่ค่อยได้แบบยิงอะไรนะเนี่ย อ่าอ่าอ่าไปกันเลยเกมต่อไปครับผม ครับยึดครองด่านโรม ก็ต้องเปิดด้วยหนูผีเหมือนเดิมแหละ ตอนนี้เอาเชลไปพักรักษาตัวครับผมเอาไป modify เครื่องใหม่ครับผมเอาไปยกเครื่องใหม่ไป เราก็ต้องไปเสาตึกเสายุทธภูมิขอเอาเสานี้ก่อนนะนิดนึง เร็ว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 เดี๋ยว skill หมดไม่ทันแล้ว โอเคอ่าได้อยู่ได้อยู่ครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไฟไฟจะโดดไฟจะโดดนานตัวแดงเลยโอ้ โหเกือบเกือบระเบิดนะ ตัวเกือบระเบิดเลยนะ มังกรน้อย มังกรน้อยเล่นลมมา นี่ใช่ไหมจะโดดไฟเมื่อกี้ <laughs> จากเองนี่ นี่โดดใส่หรอ ฟอลคอนกลางปีก็เสร็จสิอย่างเงี้ย อ้าวหุบแล้วหุบแล้วหุบแล้วก็หนีสิ <laughs> ไอ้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 เอ้ยเอ้ยไม่ค่อยแข็งนะเนี่ยสู้ได้สู้ได้ไปละลุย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 อ่ะโดนล็อกเลย บ้าบอ yes ไอ้ฟอลคอน <laughs> ไปแล้วครับผมเปรี้ยวเปรี้ยวไปเรื่อยผมอะ วิ่งไปเรื่อยตายแล้ว เอาอะไรดี เอานี้แล้วกันครับผมไทฟอน จะเรียกปืนยังไงไทฟอนผสม ทาลานโคโรนาสก้ามปูแล้วก็น้ำแข็งครับ มามามาสักหน่อยไม่มุมมุมไม่มุมไม่ได้มุมไม่ได้ นั่น นั่นนั่นโอ้โหเสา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 หายนะ จึ๊กเขาให้ อู้อ่ะ อ่าอ่าอ่ามามาเนียนอย่าอย่า อืมอืมโอ้ยโอ้ยเสร็จเสร็จเสร็จแล้วไอ้มังกรไม่เอา ไงเล่าไงเล่านี่นี่นี่ อู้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  ขอ reload ก่อน <laughs> ครับผม เราต้องมา reload กันก่อนจึกเขาให้ อ่าเป็นไงครับเป็นไงล่ะหัวหัวเลยโธ่ นี่ของมันแรงครับผม <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สัญลักษณ์แห่งความปั่นป่วนมาแล้ว นี่นี่นี่โอ้โหมีปืนล็อกนี่เป็นไงล่ะอ้าวว้าว โอ้ยซิซาซิซาเลยครับผม ล็อกอีกล็อกอีกมาเฟเลียเฟเลียเจอไทฟอนเนี่ยแหละ นี่ นี่ อ้าว reload ก่อน มาเซ่มาเซ่ นี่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  <laughs> เอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งเข้ามาสิอย่าเข้ามาดิโอ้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  ไอ ไหนไหนหายหายหายติดร้านแล้วติดร้านแล้วโอ้ย มันจ้องมันจ้องมันจะมาอีกแล้วเนี่ยไอ้แมงป่องเนี่ย ดิจิตอลแจ็คกี้ ไอ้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 เออ โอ้ยมาอีกแล้วแมงป่องไอ้ เสร็จสิจ้ามันโดนจ้องเล่นงานขนาดนี้เอานี่ครับผม ใช้ฮอกครับ เพื่อที่ จะ ล็อกมัน เพราะว่าตอนนี้ไททันเขาเริ่มออกมาเยอะแล้วมีเหมืองอะไรเงี้ยนะเยอะเลย อู้ขึ้นละขึ้นละขึ้นละไม่ได้ละ เอาละ ดูดมา ดูดเข้าไป yes มาแน่ครับผม อียายเสร็จแน่เลยเสร็จแมงป่องแน่เลย เหลือเลือดอยู่ห้าหมื่นสี่นะ บินและบินและก่อนที่แมงป่องมันจะหายตัวได้อีกครั้งนึง โอ้ย จอสไลด์ไม่ค่อยไปเลย อะไรมาจี้แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดอยู่นี่ เสร็จกันเลยครับผม อุ้ยสี่เสาแล้วอ่ะเอาแมงป่องไปบ้างอ่ะ แจ็คกี้แจ็คกี้เดี๋ยวเรามัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วครับ เอาละ เข้าไปจัดการแจ็คกี้ตัวนี้ก่อน yes เอาไหนวะเอาเสาอยู่นี่ อีอีอีเฮ้ยแจ็คกี้ไม่ได้แอมเราหรอก <laughs> แขนแขน โอ้ยไม่เอาเซ หายตัวแล้วครับผมไปจัดการไอ้ตัวนี้กันดีกว่า โอ้โห มาถึงกระโดนระเบิดพอดี yes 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 เอาเสากลางก่อนครับผม ตัวอะไรเนี่ยอ๋อมีน็อตโดนล็อกไว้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  โอ้ยลงไปไหนได้นะผม ตายละไอ้หมึกด้วยโอ้ย เสร็จแน่เลย แบบนี้ครับเราจะเนียนมาเอาเสา เขาไม่น่าจะเห็นแล้วหรอก <laughs> หวังว่านะครับผม อ่าเนียนเนียนเนียนนะ ไงไงมันมองมาแล้ว เสร็จเสร็จเสร็จเสาเสร็จแล้วเสานี้ อืมมันมีอีเกลอยู่ อีเกลอยู่โอ้ยกระทิงอีก โอ้ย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  ตายแล้วครับเสร็จเสร็จเสร็จอู้หายตัวก่อนหายตัวก่อน นะครับเสากลาง หนูผีครับหนูผี ไม่เจ็บโอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้โดนล็อกอีกโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก เฮ้ยอะติดลัดอะติดลัดไปก่อน yes yes ฮิวเลือดก่อน yes อ่าล้มล้มไปล้มไป เอาละครับผมการนี้กัน เย้ไปตัวละ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เราไปนี่ก่อนดีกว่า ไปหา หมิงก่อนครับผมแต่ว่าเราก็จะไปเอาเสานะครับ drop ลงมา ต้องครับ โอ้ย <laughs> โอ้ยแล้วแบบหุ่นทีมเราอ่ะเอาเอาเอาไม่ทันแล้วครับอุ้ยอาเธอร์มาถึงบ้านแล้ว จัดการมัน โอ้ย <laughs> เกมนี้ไม่แพ้ไปอย่างอนาถเลยครับผม เฮ้ย จะไม่เป็นไร เราเล่นสนุกสนุกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็หวังว่าแบบนั้นนะครับ อืมนี่รถลีไงนี่รถลีไงหกพันกว่า โอ้โห โอ้โหเกือบผิดคนไหมล่ะนี่ครับผม เพื่ออะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยลดรายงานซะ อือหือโอเค ก็น่าจะหมดแล้วล่ะ ครับผมวันนี้ก็ เท่าที่ดูนะครับผม ไอหุ่นบางตัวเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้นะ ในแบบในการผสมปืนอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีอะไรก็ยัดยัดมันใส่เข้าไป คุมหลายๆระยะ มันอาจจะดูแบบตลกตลกมันก็มันก็ตลกแหละมันก็ <laughs> แต่มันก็ใช้งานได้ครับผมมันก็ไม่ได้แบบถึงก็แบบอู้เล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้งานได้ดีในระดับ หนึ่งนะ ถ้าปืนเรามันตันนะครับเพราะว่าปืนส่วนมากปืนผมพวกนี้ก็ตันหมดแล้วก็สิบสองเขียวหมดแล้ว อย่างบางอย่างมันมันก็อาจจะเข้ากันได้ทั้งนั่นแหละน้ำแข็งไฟอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เนี่ยเซตนี้ผมก็ว่ามันก็เฮ้ยมันก็ทำงานดีนะ เออว่าไปเซตนี้มันก็แบบเออใช้ได้นะ ทั้งคุมระยะหกร้อย ห้าร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยมาเอาทุกระยะกันเลยทีเดียว ส่วนฮอกตัวนี้ผมว่าก้ามปูกับไอ้อะไรตัว Hornet เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ระยะมันได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าการ reload มันจะจังหวะมันไม่ค่อยได้ครับ จังหวะก้ามปูมันจะ reload ทีหลังกว่าอันนี้เยอะเลย Hornet โหลดนานแต่ก้ามปูนี่ก็อาจจะแบบช่วย ระยะช่วยยิงในระหว่างที่ Hornet กำลัง reload อยู่ก็พอได้อยู่นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ ผมว่านะมันก็ก็เล่นได้นะแต่ตอนนี้ shell เยอะอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเกิดจะเป็น เป็นน้ำแข็งก็น่าจะโอเคเออใช่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนแบบ ไอตัว Shredder เป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะโอเคในการเล่นนะ ไอผมลืมไปครับผม แล้วก็เฟเรียตัวนี้ก็ก็โอเค มันก็อึดหนึ่งครับปืนไอ้ปืนหลังเนี่ยส่วนมากผมอยากจะแนะนำให้ใช้แบบปืนที่มัน reload อัตโนมัติพวกลูกซองหรือน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคกว่า ถ้าเกิดใช้พวก อันอื่นอย่างเงี้ยมันเวลาพับเก็บขึ้นไปแล้วกระสุนมันไม่โหลดไงพอจะใช้งานจริงๆเหลือสองนัดอย่างเงี้ยแล้วต้อง reload ก็จะแย่ครับผม อ่าส่วนโนเดียนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่า <laughs> ปืนผสมอยู่แล้ว <laughs> เอาล่ะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับปืนผสมมีอะไรก็ใส่มันเข้าไป เพื่อนๆคิดว่ามันโอเคไหมอ่ะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเอาล่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับผมบายบายเย้